แต่ว่าตอนนี้เราไปกันที่สายคุณป้อมก่อนสวัสดีครับป้อม
เออสวัสดีครับผมพ
ครับป้อมตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
ี่ป๋อง อยู่รามคำแหงครับผม
อยู่รามแล้วปีใหม่ไปเที่ยวไหน
ปีใหม่กลับบ้านนะพี่พอดีจะกลับบ้านนึกถึงเรื่องเก่าๆก็เลยโทรมาเล่าอะครับ
ได้เลยแล้วบ้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เอออยู่ศรีสะเกษครับผม
อยู่ศรีสะเกษก็คือเรื่องที่จะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ศรีสะเกษนะครับแล้วจะกลับศรีสะเกษกลับบ้านวันไหนอย่างไรครับ
ใช่ครับ เออช่วงปีใหม่เนี่ยครับพี่หน้าหนาวเนี่ย
ช่วงปีใหม่นี่นะอ่าฮะแล้วไปกี่วันครับ
ครับผม เอ่อห้าวันครับ
เดินทางไปกลับปลอดภัย
หวังอย่างนั้นครับพี่
นะ นะครับแล้วไปยังไงขึ้นขึ้นรถบัสขับรถไปเอง
รถไฟดีกว่าครับ
อ้าวรถไฟนะอ้าวได้เลยขอให้มีความสุขกันแล้วกันนะครับนะป้อมถ้างั้นเนี่ยเราพักเรื่องเที่ยวไว้ก่อนพักเรื่องกลับบ้านไว้ก่อนมาคุยเรื่องนี้พี่ป๋องฟังหน่อยเรื่องคนเลี้ยงผีประสบการณ์ที่น้องบอกว่าน้องเจอด้วยตัวเองด้วยเมื่อสักยี่สิบปีที่ผ่านมาที่ศรีสะเกษนะเหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นยังไงอะครับ
ดูวิว ครับผม เอาเลี้ยงผีแล้วครับ
อืม
ครับคือสมัยเด็กๆเนี่ยเอ่อพ่อเคยเอาผีผีเป้าอะครับอีสานเรียกผีเป้ามาเลี้ยงนะฮะ
อืม ครับอืม
เลี้ยงไว้ เพื่อเฝ้าไร่ผักสวนผักอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
กันขโมยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะเรื่องราวมันก็ คือในช่วงนั้นมันก็ผ่านไปแล้วฮะแล้วก็ไม่ได้จำแล้วก็เรามาอยู่ที่ทำงานที่กรุงเทพที่อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ลืมๆไปแล้วทีนี้ได้กลับบ้านนะพี่
อืม
อืมกลับบ้านไปเขาก็จะมีช่วงกลางวันอะไรเงี้ยพี่ชายพี่ชายก็จะไปเพื่อจะจับปลาจับอะไรขึ้นมาไว้สังสรรค์นะฮะ
อืม ครับ อืม
ก็ขอไปด้วย
ครับ
ก็ไปดูวิวดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดูว่ามีป่ามีอะไรตรงไหนมีอะไรเงี้ยวิวเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับพอ
ครับ อืม
ทีนี้พอตกกลางคืนนะพี่ เราก็ขอตามไปดูพี่ชายกู้รอบอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ครับในทุ่งนามันก็มืดเนาะมันก็มีไฟแค่ดวงเดียวตอนแรกพี่ชายไม่คิดว่าเราจะไปด้วย
อืม ครับ
ครับผมก็ไปด้วยพี่ชายก็ให้ถือไฟแล้วเป็นคนแบบเป็นนอกพื้นที่ไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ครับพอลงไปกู้รอบพี่ชายก็ลงห่างจากเราไปประมาณยี่สิบเมตรด้านซ้ายนะฮะครับผมก็ยืนมองแล้วทีนี้มันมีไฟอยู่กลางทุ่งนาดวงหนึ่งพี่
ครับ อืม อืม
มันเหมือนเหมือนแสงเหลืองๆเหมือนไฟตะเกียงเหมือนไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะเออ
ครับ อ่า
ครับผมก็ ผมก็เอ๊ะ มีคนในทุ่งนาด้วยสี่ห้าทุ่มนะฮะครับก็ตะโกนเรียก
อืม
พี่อะไรเมื่อเขามากู้รอบพูดอะไรเหมือนกันนะฮะ
อืม ครับ
พี่ปุ๊บ
อืม
ไฟก็
ครับ
ดับไปสิ
อืมอืม
ครับผมอืม ดับไปไม่ถึงนาทีนะครับ
อ่า
ไปโผล่ปึ๊บเอาตรงชายป่าที่เรามากลางวันอ่ะเราเห็นแล้วอะ
ครับ อืม
จุดนั้นจุดนั้นมันเป็นชายป่าพี่
ครับ
ครับแล้วปุ๊บ พอโผล่ขึ้นปุ๊บเอ๊ะเราก็บอกอืม
อืม
ป่าตรงนั้นมันก็ไกลอยู่นะที่ที่เห็นเป็นป่าก็คือว่าไฟมันสว่างประมาณนึงนะครับ
อืมอืม
แล้วสักพักหนึ่งนี่ ไฟมันแบบ กระจายขึ้นนะพี่แบบ
ครับ
สว่างมากนะครับ
อืม
พี่นึกภาพกอไผ่สองกอด้านซ้ายด้านขวานะฮะแล้วคือมันเป็นไผ่ตรงอ่ะไผ่ใหญ่อ่ะ
ครับ อ่า ครับ อ่า
แล้วไฟมันสว่างมันจะถึงปลายต้นไผ่อ่ะพี่
อืม
ผมก็เอ้า ผมก็แปลกใจดีครับ
ครับ
ผมก็เลย พี่ผมก็ตะโกนไปถามพี่ชายเนาะพี่
อืม
อะไรอ่ะ
ครับ
อะไรนู่นอะไรอ่ะพี่ชายก็หันไปมองก็บอกเงียบไว้
อ่าอ่า ครับ
เงียบไว้ผมก็เงียบผมก็ผมก็บอกพี่ชายบอกมองไว้นะมองไว้นะ
อืมอืม
ผมก็ มองไว้เหรอผมก็มอง
ครับ
ก็จ้องไว้แล้วทีนี้ไฟมันก็กระพริบอะพี่คือนึกภาพกลางทุ่งนะฮะ
อืม ครับ
ไฟมันกระพริบจากชายป่าที่เป็นเอ่อต้นไผ่
อืม ครับ
มันก็หายไปสักพักนึงมันก็แวบ
อืม อืม
แวบมา ทีนี้มันมาผมมานึกได้ตอนที่มันมาสว่าง
ครับ
ที่ต้นไม้ใกล้ๆอะพี่คือตอนกลางตอนกลางวันเราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าต้นไม้อะไรอยู่ระยะประมาณไหน
อืม ครับ อืม
ทีนี้ผมตกใจดิพี่ มันห่างจากผมไม่ถึงห้าสิบเมตรนะต้นไม้ต้นนั้นอ่ะ
ครับ อ่า
มันสว่างต้นไม้มันก็ใหญ่นะพี่ประมาณตึกห้าชั้นอ่ะ
ครับ โอ้อืม
แล้วไฟมันสว่างขึ้นไปเห็นตรงยอดไม้อ่ะพี่ผมก็
อ่า อ่า
พี่ผมก็เรียกตะโกนพี่ชายนะพี่
อืม
พี่อะไรเนี่ยผม
อืม
พี่ชายก็หันไปมองคือเขาคือเขาก้มเก็บรอบอยู่อ่ะพี่เขาไม่ได้มองผมอ่ะ
ครับ อืม ครับ
พอเขาเงยหน้าขึ้นมาเขาเห็นเขาก็เขาก็ตะโกนเฮ้ยอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือ คือเหมือนให้แบบให้รู้ว่ามีสองคนนะอะไรเงี้ยคือ
ครับอืม
คือไฟมีดวงเดียวพี่
ครับ
ไฟมีที่มีที่ผมดวงเดียวแล้วไอ้ไอ้ผีเป้าอะไรนั่นน่ะ
อืม
มันพุ่งมาที่ผมพี่
ครับเออ
พี่ชายผมตะโกนปุ๊บ
ครับ
แล้วมันก็หยุดอยู่ใต้โคนไม้นะพี่แล้วไฟมันก็
อืม
วาบ
ครับ
วาบมันก็
เออ
วาบไปตามคูนาคิดว่าเป็นคูนานะพี่
อืม อืม
พอผมก็ตกใจ
ครับ
กลัวมากพี่ชายตะโกนมาถาม
อ่า
กลัวไหมพี่ชายถาม
อืม
กลัวพี่
ครับ
ผมก็กระโจน วิ่งไปหาพี่ชาย
อ่า
บอกพี่ชายพี่มาพี่มันอะไรอ่ะมันอะไรอ่ะ
ครับอืม
พี่บอกผีเป้ากลัวไหม
อืม
ผมก็บอกเฮ้ยพี่ผีเป้านี่มันเรื่องราวยี่สิบสามสิบปีก่อนเลยนะ
เออเออ
มันยังมีอีกแล้วพี่บอก
ครับ
เขาก็บอกนี่แหละผีเป้าเขาบอก
เหรอเออ
เขาบอกไม่ต้องกลัวนะ
ครับ
อยู่เฉยๆเขาบอกอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันนี่แหละแล้วมันก็ไปเขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็ไป
อืมอืม ครับ ไปคือไปเอง
ครับเดี๋ยวมันก็ไปเองอะไรเงี้ยื
อ มครับ
พี่ชายก็ลงไปเก็บปลาอะไรของเขาต่อแต่ผม
เออ
กลัวนี่พี่ผมก็ต้องมองดีครับ
ครับ
ไฟมันปึ๊บเดี๋ยวดับเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวดับเดี๋ยวโผล่ในละแวกอะพี่
อืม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  ครับ
อยู่รอบๆเราในระยะประมาณสิบยี่สิบเมตรอะ
เออเออ
คือคือที่ที่เห็นคือเดี๋ยวไปโผล่เดี๋ยวโผล่ได้เห็นต้นไม้ใกล้ๆมันแล้วก็เดี๋ยวโผล่มาใกล้ๆตรงนี้อะไรเงี้ย
ครับ เออ
ผมก็สะกิดพี่แล้วพี่พี่
ครับ
ไม่ใช่แล้วพี่
อืม
มันไม่ไปแล้วพี่
ครับป้อมพี่บองถามพี่บองถามหน่อยสิฮะเอ่อแสงวาบที่บอกนี่นะแสงมันมาจากอะไรมาจากผีเป้าเหรอ
พี่ชาย ครับ ใช่พี่
เหรอคือผีเป้าเดี๋ยวพี่บองถามหน่อยลักษณะของผีเป้าขยายความหน่อยจากจากจากภูมิความรู้ของของของป้อมนะคำว่าผีเป้ามันคืออะไรลักษณะมันเป็นยังไงครับ
ครับผม คือผีเป้าเนี่ยเท่าที่
อืม
เด็กๆเลยนะพี่เด็กๆเลยคือพ่อเคยเอามาเลี้ยงนะฮะ
ครับอืม อ๋อ
คือพ่อมาเลี้ยงไว้ไล่เหลือนั่นนะฮะ
ครับ
ไล่ส่วนนั้นนะคือที่มันเป็นแสงสว่างวาบเนี่ยมันจะต่างจาก
อืม
ผีอย่างอื่นนะคือมันจะ
ครับ
ถ้ามันจะทำร้ายใครอย่างเงี้ยพี่พ่อเคยเล่าว่ามันจะขยายแสงไฟของมันเนี่ยให้ออกเหมือนขู่อะพี่
อ่า อ่า ครับ อืม เหมือนขู่อืม
ขยายให้มันดูใหญ่ให้มันดูใหญ่แล้วมันจะลอยขึ้นระดับ
ครับ อ่า
ศีรษะเราอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ครับ
ถ้ามันจะไล่คนอ่ะมันจะไม่หนีพี่พ่อเคยเล่าอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อเหรอแล้วเขามีเขามีลักษณะเป็นเป็นเป็นรูปร่างอย่างสมมุตินะฮะว่าถ้าเป็นอผีกระสืออย่างเงี้ยนะผีกระสือจะเป็นสมมติว่าเป็นดวงไฟบางคนเป็นดวงไฟนะบางคนบอกผีกระสือเป็นเหมือนในหนังในละครนะที่ว่าเป็นเป็นหัวเป็นไส้อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะหรือผีปอบอ่าเราก็จะเห็นแบบเป็นลักษณะแบบนี้อย่างผีเป้าเนี่ยมันมีลักษณะแบบว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงหน้าตาเป็นยังไงเขาระบุแบบนั้นไหมไม่หรือยังไง
ใช่พี่ ครับ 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 เออเป็นพ่อเล่าว่ามันจะเป็นหน้าตาของคนเลี้ยงอะพี่
อืม ครับเอาเหรอ
คือผมเคยเคยเห็นในสมัยที่พ่อเคยเอามาแรกๆเลยนะฮะคือเหมือนแรกๆเลยอะ
อืมอืม ครับ
พ่อมาแรกๆเลยเนี่ยผมจำความเข้าจำความได้นะประมาณสิบขวบอะ
อืมอืม
ผมก็ไปขุดดินเล่นไปจับขุดปูจับปลาอะไรเงี้ยเล่นแล้วทีนี้พอจับได้ปุ๊บ
ครับ อืม ครับ
พ่อบอกว่า เนี่ยเนี่ยไหนปู ลองเอาไปโยนใส่โพรงไม้ตรงนั้นซิ
อืม
คือโพรงไม้นะพี่
ครับ
ผมก็ไปโยนใส่โพรงไม้ก็คือ
อืม
ปูมันสุกนะพี่มันมันสุกมันคือมันมันแดงขึ้นเหมือนเราย่างบาร์บีคิวอ่ะพี่นึกภาพออกไหมครับใช่ฮะ
ครับ อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่ะฮะประมาณนั้นเหมือนเราโยนใส่ไฟตอนแรกผมว่าเอ๊ะมัน
ครับ
มันเป็นแปลกๆอยู่นะอะไรเงี้ยก็นึกว่าในนั้นมีสัตว์มีพิษหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับครับ
ก็เลยไปไปเอาอย่างอื่นมาบ้างเอาเอาปลาเอาอะไรมาโยนใส่บ้างเอาเขียดอะพี่เอาเขียดเอาเขียดที่จำได้เขียดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ไปโยนใส่อีกทีหนึ่ง
อ่า
พี่พี่เชื่อไหม
ครับ
เขียดเนี่ยมันเหมือนเราโยนใส่กองไฟนะพี่
อ่า
คือเคยได้ยินไหมครับเขียดมันเหยียดขาตายอ่ะ
อ่า
ใช่พี่
ครับ
เขียดมันเหยียดขาออกอย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม
อืมแล้วช่วงขามันนี่จะเขียวเลยนะพี่เหมือน
ครับ เหรอ
ครับมันเขียวก่อนก่อนที่มันจะสุกอ่ะ
อ่า
ตรงโคนขาของกบของเขียดนะนะฮะผมก็
ครับ อืมอืม
เขาจะโง่ไปมองมัน
ครับ
พ่อก็มัวแต่ทำนาเกี่ยวข้าวหรืออะไรเงี้ยผมก็แอบเลย
อ่า ครับ
ผมก็
อืม
คนคนคนออกมาแล้วมันเจอไอ้นั่นพี่
ครับ
มันเป็นตลับยาหม่องสมัยเก่าห้า
เหรอ อืม
ห้าบาทพี่นึกภาพออกไหมครับ
ครับครับ
สมัยใหญ่ๆหน่อยอะฮะ
เออ
ผมก็แอบเปิดเลย
ครับ
อย่างเงี้ยพอเปิดปุ๊บ เสียงตะโกนเลยปิด
อืม
เสียงพ่อพี่อยู่ข้างๆผม
เออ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 บอกให้ปิด
พ่อบอกปิด
อืม
ผมว่าเอ้าผมก็ดูก่อนแหละผมว่ามันคืออะไรมันเป็น
ครับ อืมอืม
มันเป็นเหมือนเหมือนนวดเหมือนน้ำมันหรืออะไรสักอย่างแล้วมีแมงอยู่ข้างในนะพี่มันแปลกอะพี่คือ
ครับ เหรอ มีเดี๋ยวนะมีมีแมง
มีแมงอยู่ข้างในพี่
เออเป็นเป็นแมงอะไรฮะ
เป็นแมงตัวเล็กๆสีขาวๆพี่
เหรอ เออเออ
คือ มันมันไปอยู่ในตลับยาหม่องที่มันไม่มีอากาศอะมันเป็นไปไม่ได้ไงครับ
อืมอืม
เออสิ่งนั่นคือสิ่งที่เราแปลกใจอะพี่แต่พ่อบอกให้ปิดแล้วเอาเก็บอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่าฮะแล้วที่บอกว่ามัน มันเป็นหน้าเราเนี่ย
อืม
เป็นหน้าคนเลี้ยงเนี่ยคือ
ครับ
มี น้าที่เป็นพี่ชายอะนาข้างบ้านนะครับ
อืม
ครับกลางคืนเนี่ยแกไปแกไปนาแก
ครับ อืม
อืมแล้วแกมาเห็นแสงไฟที่นาครับ
ครับ
แกก็คิดว่าเป็นขโมย
อ่าอ่าอ่า
คือก่อนที่จะเดินมาถึงนาเนี่ยมันจะเป็นร่องน้ำอะฮะ
ครับ อ่า
พอแกเดินเข้ามาปุ๊บแกรู้สึกว่าแสงไฟนั้นมันก็เข้ามาหาแกเหมือนกัน
ครับ อืม
จนมายืนมองกันอยู่
ครับ
ตรงคูน้ำฝั่งตรงข้ามอะพี่แล้วทีเนี้ย
อืมอืม
คือเห็นเลยว่า
ครับ
เป็นเป็นหน้าของพ่อครับ
เอาเหรอแสดงว่าผีเป้าจะมีลักษณะเหมือนกับหน้าคนเลี้ยง
ใช่ครับเป็นเป็นคนเลี้ยงยังไง
อ่าลักษณะเป็น ลักษณะเป็นดวงไฟ
เป็นดวงไฟครับแต่ถ้า
เป็นดวงไฟอืมอืม
มันมันเก่งมากๆเนี่ยได้ยินพ่อเล่านะฮะ
ครับ อ่า
ถ้ามันเก่งมากๆเนี่ยมันจะมีแสงออกตามตามตาที่เป็นรูทวารด้านหน้าของเราอะครับที่ใบหน้า
ครับ เอาเหรอ
ใช่ครับ
อืมอ๋อ
คือนี่คือที่แสงที่จะทำเนี่ยคือตอนที่จะทำร้ายคนเท่านั้น
ครับ ครับ อ๋อแสดงว่าแสดงว่าผีเป้าเป็นเป็นผีของของของบ้านเราอีกผีชนิดหนึ่งที่มีลักษณะแบบนี้แล้วก็มักจะมีความเชื่อผีเป้าเนี่ยทางภาคอีสาน
ใช่ครับเป็นเป็นการปลูกเสกมามั้งเพราะว่ามันเป็นวัตถุนี้พี่ใช่ไหม
อ่า ครับ อ่า
เป็นตลับยาหม่องที่ใช้ใส่บรรจุใช่ป่ะ
อันนี้พี่ไม่แน่ใจเพราะว่าจากความว่าคำว่าผีเป้าพี่ป๋องเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะคล้ายๆกับผีปอบ หรือว่าเพราะว่าแต่ว่าฟังแล้วเนี่ยจากที่ที่ที่ป้อมเล่าเนี่ยลักษณะเป็นเหมือนกับตลับใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับ
เออคือเหมือนกับใครเลี้ยงนะพ่อเลี้ยง
ครับตอนแรกพ่อบอกว่าเขาจะมาช่วยเฝ้าไร่เฝ้านาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่
ครับ
คือที่ ต้องเอาไปทิ้งเนี่ยเพราะว่าเอ่อ
ครับ
พี่คนนั้นนะเขามาบอกหลวงพ่อที่เป็นรู้จักกันนะครับ
อืม ครับ
ให้มาบอกพ่อว่าเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีนะ
อืมอืม
อย่าเอามาเลี้ยงเพราะว่าโตขึ้นเขาจะเขาจะเหมือนก็กินกินเจ้าของอะพี่
ครับ อื
ทำร้ายตัวคนเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ย
ม ครับ ครับอ๋อแสดงว่าเป็นสิ่งของอ๋อพี่เก่งครับผมรบกวนนิดนึงช่วยหาข้อมูลเกี่ยวผีเป้าให้หน่อยดีนะครับมันน่าจะมีข้อมูลอยู่แต่ว่าฟังจากที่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 ป้อมเล่าเนี่ยเอ่อคนที่เลี้ยงก็คือคุณพ่อแล้วตอนนี้พี่ป๋องถามหน่อยป้อมคุณพ่อเขาเลี้ยงอยู่นานไหมครับ
เป็นอันตราย เลี้ยงครับ คุณพ่อก็ก็เสียไปนานแล้วครับ
แล้วไงแล้วของนี้ก็ก็ก็เสียไปพร้อมคุณพ่อ
ไม่ฮะอันนี้พ่อเอาเอาไปทิ้งครับพี่ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสามารถอะไรได้ประมาณเนี้ยคือในวันที่พ่อครับ
อ่า อ่า แสดงว่า อือหือแสดงว่าตอนที่พ่อมีชีวิตอยู่เอาสิ่งของนี้ไปทิ้งแล้ว
ไปทิ้งแล้วครับ
อ่าไม่ได้เลี้ยงแล้ว
ครับหลวงพ่อบอกไม่ให้เลี้ยงแกก็เลย
อ๋อ แกก็เลยไปทิ้ง
ใช่ครับไปทิ้ง
อืม
ใช่ใช่พี่
ครับ เออผมมีข้อมูลนะขอบคุณท่านผู้การมัสเคด้วยฟังไปพร้อมกันป้อมเขาบอกผีเป้าเป็นผีที่ชอบกินของสด
ครับ เขา
ของคาวนะครับมักแอบออกหากินตอนกลางคืนเที่ยวจับกบเขียดกิน
เขา อ่า ใช่ใช่ใช่
หากหากบหาเขียดกินไม่ได้อย่างสุดท้ายเนี่ยก่อนจะกลับขึ้นบ้านก็จะกินโทษนะฮะก็จะกินขี้หมา นะรองท้องไปพลางๆความจริงแล้วผีเป้าไม่ใช่วิญญาณของคนที่ตายไปแล้วแต่ผีเป้าคือคนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละแต่กลายเป็นผีเป้าคำว่าเป้าหมายถึงคนหรือว่าสัตว์ซึ่งปกติกินพืชเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นอาหารมาฮะ เออเข้าใจว่าอย่างนั้นนะนะครับเออเนี่ยก็มีข้อมูลเกี่ยวกับตำนานผีเป้าฮะนะครับเป็นข้อมูลที่ท่านผู้การมัสเคเนี่ยหาพี่ป๋องเขาบอกว่าเอ่อชอบกิน
อ่าครับอืม
ผีเป้าเป็นผีชอบกินของสดของคาวมักแอบออกหากินตอนกลางคืนเที่ยวจับกบเขียดกินหากกบเขียดกินไม่ได้อย่างน้อยสุดท้ายก่อนกลับขึ้นบ้านก็จะกินขี้หมาลองท้องไปพลางๆความจริงแล้วผีเป้าไม่ใช่วิญญาณของคนที่ตายไปแล้วแต่เป็นผีเป้าคือคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะกลายเป็นเป้าคำว่าเป้าหมายถึงคนหรือสัตว์ซึ่งปกติกินพืชเป็นอาหารกินของสุกเป็นอาหารเปลี่ยนไปชอบกินของเป็นๆกินแบบจับได้กินเลยไม่ผ่านกระบวนการปรุงเป็นอาหาร
อืม
แมวเป้าหมายถึงแมวที่จับสัตว์เป็นๆกินเป็นอาหารโดยมากมันเป็นแมวไม่มีเจ้าของหรือว่าแมวป่าแต่ว่าแมวป่าแมวบ้านทั่วไปก็อาจจะกลายเป็นเป็นเป็นเป้าได้หากเจ้าของไม่ค่อยให้อาหารแมวตัวนั้นก็อดอยากไปหาจับหนูจับตุ๊กแกกิ้งก่ากินเป็นอาหารแทนนานเข้าติดใจรสชาติของสดก็จะกลายเป็นแมวเป้าไปก็มีเออ
อืม อ๋อ อ๋อ
เออเขาว่าอย่างนั้นนะ
แต่แต่แต่นั่น ใช่ครับแต่นี่มันเป็นของแบบ
อืม
สายไสยศาสตร์เนี่ยพี่มันน่ากลัว
ครับ ไสยศาสตร์อื
ใช่ไหมพี่
ม โอ
แล้ว
้
แล้วเรื่องราวมัน โอ้ยตั้งแต่เด็กแล้วผมตอนนี้ผมอายุสามสิบกว่าผมไม่เชื่อว่ามันจะมีอยู่ไงพี่
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่แต่ว่าความเชื่อของทางภาคอีสานมันจะมีเรื่องผีปอบเนอะแล้วก็มีผีเป้าใช่ไหม
ครับ
ถ้าใต้จะมีผีกะถ้าพี่จำไม่ผิดนะเหนือนี่ก็น่าจะเป็นผีเป้าผีโพงสักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ แต่
เออ
อืมได้ยินเพราะว่ามันมันมีสองอย่างที่ผีโพงคือมีว่านแล้วก็เป็น
ครับ อืม
แบบการปลุกเสกขึ้นมา
ใช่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 
แต่แต่ที่พ่อมาน่าจะเป็น
ครับ
พวกปลุกเสกอะพี่
อืมอ้าวนะฮะก็โอ้ก็เป็นเรื่องที่ที่เราก็ได้ฟังกันมาตั้งแต่สมัยเรายังเด็กเนาะ
ก็ ครับก็คือ
นะความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีแบบนี้อืม
ประมาณนี้อะพี่
ครับเอาได้เลยป้อมขอบคุณมากกับเรื่องนี้นะฮะที่นำประสบการณ์ผมว่ามันเป็นเรื่องผีไทยที่บางทีก็ก็น่าหาข้อมูลศึกษานะนะว่าผีไทยบ้านเรามันมีกี่อย่างกี่ชนิดนะครับผีเป้าก็เป็นผีไทยชนิดหนึ่งก็แล้วกันนะ
ครับ ครับ แล้ว
เอาละ
ใครจะเอามาเลี้ยงนี่ ศึกษาให้ดีนะครับ
โอ้เนี่ยนี่ไม่ไม่ผมผมผมไม่ค่อยแนะนำนะ
ไสยศาสตร์นะครับพี่
เออนี่ผมผมไม่แนะนำนะเพราะบางคนปัจจุบันนี้ก็ยังจะมีเลี้ยงกุมารทองเลี้ยงรักยมแล้วก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมผมผมไม่แนะนำนะนะครับอ่ะก็ลองดูกันแล้วกันได้ป้อมขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ปอง
ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
ดีครับพี่ปอง ดีครับ